นี่มาครับเฮ็ดเมนูเอาะกำปูนะครับ หลังจาก ตำกำปูแล้วเคี่ยมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั้นเอาน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับกรองเอาน้ำตำปูเรียบร้อยนะครับน้ำมันปูนะครับมาเอามาตั้งไฟนะครับ เนี่ย กำลังตั้งไฟอยู่นี่ครับ ตอนนี้ก็ รอให้เขาเดือดนะครับรอให้ร้อนนะครับ แต่งรสนะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ ตั้งไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ ในนี้ก็มี มันปูน้ำมันปูนะครับ แล้วก็มันปูที่เคี่ยใส่นะครับ ตั้งไฟลอยเขาสุกนะครับ นี่ครับวัตถุดิบนะครับมื้อนี้สิเอามันปูใส่กบนะครับ นี่ กบกระซับไปแล้วนะครับ นี่นะครับใส่กันเลยโอ้แซ่บคักนะครับ ผักก็เตรียมไว้แล้วนะครับ นี่เป็นผักซี่ผัก กระแยงนะครับผักหอมนะครับ เตรียมไว้แล้วนะครับนี่ วัตถุดิบพร้อมนะครับรอให้หม้อเดือดนะครับ ตั้งหม้อไว้แล้วนะครับ นี่โอ้ย เอาะมันปูใส่กบนะครับ วันนี้ เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ตั้งไฟไว้อยู่นะครับรอให้ หม้อเดือดนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนนี้ไฟก็กำลัง <coughs> ไฟก็กำลัง แรงนะครับ ก็สิเริ่มเดือดแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มอบอบอบแล้วนะครับเนี่ย หม้อก็สิเริ่มเดือดแล้วนะครับนี่เริ่มฟดแล้วนะครับ เนี่ย ฟดแล้วเดี๋ยวเราก็สิใส่กบลงไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เอาะมันปูนะครับ เอาผมเสียวกบใส่นะครับนี่ครับวัตถุดิบนะครับกบนะครับ ใส่ลงไปเลย ตอนนี้ก็ใส่กบลงไปแล้วนะครับ น่าเห็นไหมครับ เราก็จะคั่วไปเรื่อยนะครับ จนกว่ากบจะสุกนั่นแหละครับ ตั้งไฟไปเรื่อยนะครับคั่วจนกว่ากบสุกนะครับ หม้อก็สิเริ่มฟด นะครับตอนนี้ก็ใส่กบลงไปแล้วนะครับรอให้หม้อเดือดให้กบสุกนะครับก็ได้ใส่ผักนะครับ ตอนนี้หม้อก็เดือดแล้วนะครับตอนนี้เห็นไหมครับ เดือดบุ๊บบุ๊บบุ๊บแล้วครับรอให้กบสุกนะครับ กบสุกได้ที่เขาก็จะใส่ผักนะครับ เนี่ย รอให้กบสุกนะครับ ตั้งหม้อไปเรื่อยๆนะครับ อืมกำลังฟดบุบบุบบุบนะครับ กบสุกเข้าก็ได้ใส่ผักลงไปก็ได้เป็นอันเสร็จนะครับ สำหรับเอ่อมันปูนะครับ นะครับหน้าตาก็สิประมาณนี้เลยนะครับนี่ มาครับใส่กบนะครับมือนี้ ใส่กบใส่กบ กดบุบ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 แล้วครับตอนนี้นะครับ <coughs> กำลังเดือดนะครับ เอ่อมันปูใส่กบนะครับเนี่ยโอ้ย สีสันน่ากินมากนะครับเหลืองวิหุยอยู่นะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะฟดได้ที่แล้วนะครับ กบก็น่าจะสุกแล้วนะครับ เอาเสียวผักใส่นะครับเนี่ยเอาผักนี่ใส่ลงไปแล้วผักชีผักหอมผักกระแยงนี่ครับ อืม ผักก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับเอาใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ผักลงไปนะครับเป็น ก็สิเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่ครับ ใส่ผักลงไปนะครับผักชี ผักหอม ผักกระแยงนะครับ ใส่เอ่อปูนะครับ เอ่อมันปูใส่กบนะครับเนี่ย หน้าตาก็สิประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย หอมผักกระแยงครับ หอมผักกระแยงห่วยๆอยู่ อืมแซ่บอยู่เด้อครับแซ่บอยู่ โอ้เด็กการเด้นะครับ เนี่ย ในการนะครับสุกแล้วนะครับ สุกแล้วครับ